พรานจำเป็นครับผม พ่อแม่พี่น้อง ได้ปิ้งกบอันนี้ ปิ้งกบเด้อนี่เด้อ ปิ้งกบใหญ่ตัวหนึ่ง โอ้ย เต็มเตาโลด กบน้อยบ่ กบน้อยเต็มเตาบ่ เอ๊ะ จั่งใดล่ะบัดนี้ เอา ตามนั้นล่ะ เมื่อมันหาบ่ได้ ก็เอาในบ่อนั่นล่ะ
นี่ ฝนว่าฝนตก
โอ้ย ฝนตกบ่ เอา ฝนตกก็ฝนตกซะนะ เอา ฝนตกครับผม ฝนตก
โอ้ย เอาไว้ เอาไว้ บ่เข้าขี้
เอาเครื่องซะก่อนครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวคั่วพริกแกงก่อน โอ้ย หอมห่วยๆ ว่ะ จังบ่ ใช่ล่ะ ไม่กบน้อย เอ้า
กบน้อยหนีฝนตัวเดียว
กบน้อยหนีฝนหาใหญ่
โอ้ กบกำพร้าครับ กบกำพร้า เดี๋ยวต้มหม้อกบน้อย นี่สองตัวนี่พออิ่มเลย
โอ้ เบิ่งหน่อยจักหน่อยเบิ่ง ของแท้ครับผม น้ำใสใจจริง ใสตาตั๊กแตน จวดลงไป
ครัวจ้างมาจากบุรีรัมย์ คนเรียกคน ธรรมดาเลย แต่หมาเพิ่น โอ้ แต่สุนัขเพิ่นก็กัดนะ
กินทุกอย่างครับผม ที่มันแล่นขวางหน้า ดีตัวอันเสาสะพาน ไอ้เสาตอม่อสะพานบ่แล่นขวางหน้าซื่อๆ ตัว
ไปเลย
เดี๋ยวค่อยใส่ คันตอม่อสะพานแล่นขวางหน้า เอาจับกินเบิด
เต็มครัวด้วยกันครับพี่น้อง
แม่น
เริ่มเห็นเคียง
โอ้ย ครับผมพี่น้อง โอ้ย เขินห่วยๆ เลย เขินห่วยๆ เลย
แซ่บครับ
อายห่วย อายหวนๆ เพิ่นว่า อายกับเขินคือกันนะบ่ครับพ่อแม่พี่น้อง อายหวนๆ กับเขินหวนๆ โลด นี่ คือบ่เนาะ เฮ็ดแล้วมีแมวแถวนี้บ่ล่ะ เอาเลี้ยงแมวบ่หึ พานจะเป็นครับพ่อแม่พี่น้อง ฮักกันมั่นแก่น ฮักแพงแบ่งปันกันคือเก่าครับผม ฮักกันไว้ดีกว่าซังกันครับผม นี่ คักๆๆๆ เสร็จแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง รอใส่กะเพราแป๊บนึง
ไปมันมาเข้าใจแล้วมึง
เดี๋ยวก็รู้เรื่อง ได้เรื่องเลยทีนี้ โอ้ สวยงามมาก ขั่วกบ ขั่วกบ
ฝนตกบ่เห็นบ่ฝนตก
ฝนตก ได้กบมาตัวหนึ่งไล่คุบเอา อันไปมันแกะ ฝนตกบ่แฮงปานใด โอ้ย นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนผสม เอาหมดบ่ล่ะนี่ เต็มกำมือเลยนี่ นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย กบน้อยตัวหนึ่งครับผม โอ้ย โอ้ มันคนจะได้น้ำ น้ำมันแห้งพุ้นนะ โอ้ เอาขวดน้ำมาเนี่ย น้ำมาใส่จักหน่อย แห้งแล้ว โอ้ เออ บักคัก บักคัก พี่น้องเอ้ย ยากจัง
โอ้ย บ่ได้เบิ่งขั้นตอนสุดท้ายเลยวะ นี่ครับ ขั้นตอนสุดท้าย มันผักชีโรยหน้าได้
ครับพี่น้อง มาหยาได้บัด
มาดู
ครึ่งหนึ่งก็ได้ เอาหมดเลยก็ได้ เอา บ่เป็นหยังดอก บ่หมดก็จะค่อยเคลียร์อันอื่น
หากินใหม่
โอ้ พี่น้องเอ้ย อาญาสิทธิ์เลย ฮักกันมั่นแก่น ฮักแพงแบ่งปันกันคือเก่า ขาดเหลือหยังบ่ฮู้เลย ใส่เทื่อเดียว เต็มคาราเบลโลด ขาดอยู่ดอกคือ ต้องไปหาอันแนวเค็มๆ มาใส่อยู่ โอ้ พี่น้อง กบ ฝนตก กบไข่อีหลีเนาะ โอ้
ตั้งท้อง ไข่
กบแม่ไข่อยู่ซั่น กบแม่ม่าน กบแม่ม่านพี่น้อง ฮักกันมั่นแก่น ฮักแพงแบ่งปันคือเก่าครับผม ฮักกันไว้ดีกว่าซังกันครับผม คลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงส่ำนี้ครับผม
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับที่ชมคลิปพ่อแม่พี่น้อง